มาก็พอให้ใช้ได้เนี่ย
เห็นภูวัดหลวงตาเยอะเลยเอาแต่มา
พอเรา ฮะ ฮะ
เห็นภูหลวงตาในวัดเยอะๆแล้วเลยว่าจะมา
อืมพระจันทร์ในวัดฉันอยู่ฉันในวัดดุมีองค์ฉันอยู่ บ้างเหมือนกัน แต่เรานี่หยุดมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสามกุมภาพันธ์ ห้าร้อยยี่สิบแปด มาบัดนี้กี่วันล่ะ ปีกว่านะ ไม่เคยเอาหมาก เข้าปากเลยนะ ถ้าว่าหยุดก็เป็นอย่างนั้น บุหรี่นี่ บุหรี่นี่มัน ก่อนสูบบุหรี่เก่งเหมือนกันนะ นั่นนั่นก็หยุด มาแต่ปีพศเท่าไหร่ลืมแล้ว อ๋อ มันปีแปดสิบสามแปดสิบสี่นะ หยุด นั่นก็หยุดมาเต็มเต็มกี่ปีไม่รู้นะ สี่ปีห้าปีหรืออะไร เห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็เวลาฉันสมอมันเผ็ดๆก็สูบบุหรี่แก้เผ็ดบ้างนิดหน่อยเท่านั้น แต่แต่ แต่ห้ามที่ว่า จะจะให้มันสืบต่อไปอีกนะ เราห้ามขาดไว้ในใจแล้ว วันนี้เราจะทำสักประเดี๋ยวประดาวทิ้งทิ้งเท่านั้นเอง ไม่ให้มีเงื่อนต่อ เนาะเพราะงั้นเวลาเพิ่งสูบเราจะสูบเราเพิ่งสูบได้นะเส้นหนึ่งหนึ่งไปกรุงเทพนี่นั่งที่เดียวนี่หมดเป็นซองมันเลย พอลุกจากนั้นแล้วหายเงียบเลยนะไม่เอาอีก ถ้าอยู่คนเดียวนี่ไม่เลยตลอด กี่เวลาก็เท่านั้นแหละไม่ไม่เคยสูบ ส่วนมากจะสูบกับหมู่กับเพื่อน วันนี้ก็ ตั้งแต่หยุดหมากมานี่ก็ไม่เคยว่าได้สูบบุหรี่แทรกเข้ามาแม้ แม้มวนหนึ่งเลยนะไม่มี เพราะเพราะอันนี้ไม่สูบมาเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก็ ระลึกไม่ได้ว่าเราได้สูบแทรกที่ตรงไหนอีกใน ย่านเราหยุดหมาก ก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม อืม
ไปอยู่หันนั่งอยู่เลย
อ่าอ่าอ่า
อยู่วัดทุ่งสว่าง ออกจากหันจังมาไปหาหลวงปู่มันนะ ไปเรื่องหลวงปู่มันไปอยู่น้ำเพลินถึงเลย ได้แปดปีว่าเพิ่นก็สิ้นจาก เออจังว่ากลับขึ้นนั่นขึ้นพุ่น ขึ้นผู้ จำได้ปานนั้นแล้วล่ะ เพราะเผาศพเพิ่นแล้วก็ ออกจากหันก็ขึ้นด้วย ลักหนีมาผู้เดียวเลย เขาเขาคู่ ไปอยู่ในผู้ ผู้เดียวสบาย นั่นนี่ก็ไปพักอยู่บ้านหนึ่งมันเป็นแต่จากหัว มันมียาพองหนึ่ง ไปอยู่ทั้งพุ่นน่ะทำไปก้อนตัวผู้จ้าดอกยาพอนั่นคือยาพอสิง ยาพอสิงนั่นเป็นเป็นหมอลำเก่า บอกขั้นเป็นหมอลำเก่ามันก็ว่าบ้าไปเลยแล้วมันบ่ได้ลงจะเถื่อดอกน้องแมนบอกเขาลงเป็นหมอลำไปบวชแล้วมันจะเป็นบ้าตัว มันขั้นในว่าเราผู้จักลงคนแล้ว พอเราไปอยู่หัน ไปพักอยู่ทั้ง พ้นท้องทั้งกระหกมันทางเขาเขา สิ่งผู้ จนนั้นยังมือแรงมือไหนวันพระนี่จน พวกแก้วนั่น ไปขายโกโก้กาแฟมันหลายโพดคนไปไปจำศีลแล้วฟังเทศเทศสอดแจ้งมันเทศบ้าเมียกบยักกระบุห้องก็ว่าจักมันบอกเลย เทศเทศจนสอดแจ้ง ว่าเทศแนวใดโอ้ เขาเจ้านั่นเนี่ยว่าฟังว่ามันเอาเอาอุตริดีก็เจ้าว่าฟังอีกก็ก็เจ้าสิลื้อเรื่องนั่นขึ้นมาเพราะว่าคุ้มเขาเทศเขาบ่เทศที่เรา มาเขาเทศโอ้ยเทศเป็นเราว่าห้วยที่ว่าของฉันแม่ท่านเป็นท่านมหามหาก็มหาซื่อๆเนี่ยแหละมหาก็ง่ายหอมนี่แหละว่าบ่มหาคุณธรรมะเทศที่เขาว่าบ่แม่นบ่แม่นให้เจ้าก็ว่า แล้วตัวว่าเท่าท่านถ้าเป็นภาษาก็จะว่าจะตัวแต่ลักษณะ พระเจ้าโอ้ยไอ้ตัวว่าของท่านสอนท่าน นะ เขาต้องเป็นมหาแล้วเทศบ่เป็นบ่มีให้เสือเด้ท่านว่าบ่เสือก็เสือที่ว่า เขาเทศบ่เป็นเนาะว่าเขาเป็นคนง่ายของหอมมันว่าเก่งโพดว่า แบบว่าถอยดอกกัน เราจะเอามาคุ้มเทศแล้ว ยกมัดเป็น คนมาหน่อยๆนี่มืดเพียบเลยของ เป็นน้องพออันนั้นน้องพอสิงนั่นน่ะเคยเทศแล้วเจ้าฟังเทศจนสอดแจ้งสอดแจ้งนะเขาเลยว่าฉันหันเขาคนนี้กับป้าเลยของเขาเคยอย่างนั้นเนี่ย เขาไม่ได้เคยคุยกับผู้ใดดีหรอ ผู้มือนี่ได้ที่คุยกับคนนะแต่ก่อนไม่ได้คุยนะเราพูดตามความจริงเนี่ยฉันเสร็จใครจะไปตามเราได้ปะ เราไปเราไปคนเดียวหรอ อยู่ในป่าในเขาอย่างมากก็มีโยมติดตามคนหนึ่งเอาบาตรไปส่งเท่านั้น แล้วไปจะฉันแล้วมีอะไรเศษบาตรเสร็จแล้วถ้ามันเหลือไม่เหลือ ก็เหลือก็ให้เขากลับบ้านเอาเหลือไป เราไปล้างบาตรล้างอะไรให้อย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งก็ไม่มีคน ข้าวมันเหลือบ้างเศษบ้างแล้วก็ไปไว้ให้นกให้อะไรเนี่ยมันนิดนิดนิด บิณฑบาตบ้านสามสามสี่หลังคาเรือน แล้วไม่ได้ไปหาหมู่บ้านใหญ่ๆนะ ไปบิณฑบาตได้อะไรมาก็เท่านั้นแหละส่วนมากมันมีแต่ข้าวเปล่านี่ไง บิณฑข้าวเปล่าเนี่ยในป่า แล้วพอฉันเสร็จแล้วก็ล้างบาตรล้างอะไรเสร็จแล้วก็เอาบาตรซุกเข้าไปใต้ ที่นอน แค่เตียงข้างล่างคือเตียง แค่นั่นก็ทำร้านนั่น เอาบาตรสอดเข้าไปนั้นแล้วก็หนีเข้าไปทางกรม เดินจงกรม อยู่งั้นเคยที่ไปจะว่าหาคุยคนนั้นคนนี้นี่แล้วเท่านั้นแล้ว หรือคุยใครอยู่ในป่าในเขาเราไปหาอย่างนั้นนี่ เพราะฉะนั้นความเคยของเรายังเคยตลอด ไปโน่นพวกเขาก็ลุมมาแล้วยิ่งไปเป็นมหาหรือยิ่งลุมใหญ่หรอ หรือว่าไง ลุมแล้วก็ไม่ลุมด้วยนี่ว่าไง คุ้มแท้แล้ว มายกมาบนบ้านที่เทศเขาก็เทศฟังเทศเล็กน้อยไม่เทศมากเนาะ เทศเราก็ไล่หนีแต่โคกหนีเข้ากับเขาป่า โน่นบัดกลับเข้ากลับมาก็ท่านสิงห์ทองอยู่แล้ววัดชุมพ้นนี่ ก็ลูกศิษย์ได้นี่ อยู่กับเรามาจะสลายแล้ว เราหนีเราลักหนีจากมูเนี่ยขโมยหนีเขาป่าเขาพวกนี้ก็ขโมยตามน้ำกินแกงก็หมาเข้าใจไหมหมาดังนี้ยังสูนั่นเพราะนั่นไปหลายมือนั้นยังนั่งติดกินได้ที่สบายอยู่ดิเพราะว่าดังอุ้ยดังดีถึงนอกพวกนี้วะ ไปนั่มไปแล้วไปก็ไปหอดบ้านวานแล้วไปหอดบ้านเขาพัก กินน้ำกินเท่าปานนั้นแหละเขาไปแล้วเขาท่านไปวันไหนมีแต่คนไปแล้วแล้วคนไปแล้วนี่นะเขานั่มนะ ไปหอดบ้านหันแล้วเขาก็มาลุ่มฟังเทศอีกแหละคือการนั้นนี่ก็ดี เขาก็บอกเทวเป็นห้วยจะมาว่าคืออาจารย์มหาบัวแท้ของว่าล่ะ มาเทวเป็นห้วยก็ลูกศิษย์เพิ่นไว้เพิ่นว่าอีกแล้ว ต่อจริงต้องกูโลกเอาลูกศิษย์อาจารย์มหาบัวไว้ก็บอกกันแล้ว เฮ้ยว่ากันนั่นที่กันนั่นแล้วมาเทศไม่เป็นเทศเป็นบ่เวลาเทศถึงป้าโทษสันเปืนปานง้อคูร้อยแล้วก่อนง้อคูร้อยมันเก่งได้แม่นบ่ล่ะ มาเทศเป็นเทศเป็นมาเทศถึงท้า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 ปานง้อคูร้อยคือตัว ฟังเทศบ่เทศหลายที่เทศน้อยน้อยหนึ่งหนึ่งไรเขาแต่เขาโคบโคบกำลังเสียดายละผมว่าที่ หนาวเรื่องมัน เขาไปในป่าในเขาขุดพอเผาศพไปแล้วเขา ไปอยู่ผู้เดียว ในผู้ พ่อหัด เดือนเมษา จะกลับลงมามาผู้เดียวดิมา แต่คุณต้องจะดีคุ้มให้ไปสวด นาค หมอจะเลื่อนหมอจะเลื่อนสิบวชเอ้าว่าเดี๋ยวขึ้นไปสักคนอีก เรื่องมัน แต่ก่อนเป็นนั่นนะไปไหนไปแต่คนเดียวคนเดียวคนเดียว เราไปกับใคร เราคล่องมากถ้าพูดถึงเรื่องการไปการมาของเรานี่ คล่องตัวมากจริงอ่ะเพราะนิสัยเราเป็นงั้นนิสัยไม่มีอึดอัดเป็นนิสัยอย่างนั้นล่ะเพราะงั้นเวลามีลูกศิษย์ลูกหามาปกพาของแน่นี้มากอึดอัดเห็นไม่ได้ แล้วประตักจี้เลยจี้เลย ของเราบ่เคยอย่างนั้นคล่องตัวที่สุดอยู่ในผู้อาจารย์เราเคยอยู่เป็นผู้น้อยแล้วก็เคยเป็นนี่เป็นผู้น้อยเป็นยังไงไงปฏิบัติต่อผู้ใหญ่เป็นยังไง เราก็เคยเป็น เพราะฉะนั้นจึงรู้เรื่องหมด พาเนตรไหนรู้สึกคัดหูคัดตาเรียกมัน เอาแหลกไปแหลกไปเลยเลย นิสัยเราเป็นนิสัยนั่น เป็นนิสัยที่คล่องตัวมาตั้งไหนก็ได้ เป็นว่า หลวงปู่มั่นเพิ่นว่าทางเสือเขายังบ่ลืมเนี่ยเพิ่นว่าเฮา ท่านทำไมจะบ่ลืมวะ เรากับพรรษาแก่แล้วนี่นะธรรมดาก็ต้องให้พระน้อยเขาไปเอาสิ่งเอาของในในห้องเพิ่น เพราะเพิ่นเพราะเพิ่นเปิดประตูปั๊บปั๊บที่เฮาจะเข้าก้อนรถปั๊บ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 บ่ว่าอยู่วันไหนเขาเข้าก้อนขนของออกมาออกมาปุ๊บปั๊บปั๊บองค์เอาองค์นั่นให้เอานั่นองค์นี้ให้องค์นี้แล้วมีขนเป็นผู้ขนออกมาแล้วยื่นอันนี้ให้องค์นั่นยื่นนั่นให้องค์นั่นบ่ให้ก้าวใกล้กัน องค์ไหนเคยเอาไหนให้เอานั่นเลยเป็นประจำ จนอยู่นั้นเพิ่นมาหลายปีก็หลายปีว่านี่เพิ่นก็สิคิดจังไดวุ่น พอเปิดประตูไปก็เฮาก็แก้ปัญหาแล้วก็จะเอามาญาติของน้อยๆนี่แม่เลยเว้ย น้อยพวกนี้มันบ่มีข้อวัดปฏิบัติ อาบัติกินหัวเรามัน ไม่มีขอวัดปฏิบัติต่อครูต่ออาจารย์แล้วผู้ใหญ่เรา มาเอาไปหมดจ้ะเป็นว่าเฮาเฮาบ่ลืมเด้ เป็นเรื่องมาค่อยยืนยืนเบิ่งดูอะไรขาโตฟังค่อยเบิ่งค่อยแน่คือดอกก็ได้ดอกนั่นว่า แต่ถ้ามาเฮาก็บ่เขาเขาห้องเพิ่น แต่ก่อนเขาเข่าเขาปั๊บก้อนมูก้อนมูก้อนมูโหลดยังยังก้อนมูโหลด ทุกอย่างประการสำคัญก็คือว่ามูนั่นย่านเพิ่นหลาย ย่านจนกระทั่งจับยังก็บ่ถูกแค่นั้นก็บ่ถูกแล้วก็เกิดต่างๆมันก็รำคาญตาเราด้วย มันเล่าย่านก็ย่านทั้งเราเล่าเรื่องย่านเขาย่านอยู่แต่ย่านยังมีเหตุมีเหตุมีผลได้ ทั้งย่านกับย่านเก่งทั้งเถียงเพิ่นก็เก่งมันก็เฮาเนี่ยการถามครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคยเป็นลูกศิษย์เพิ่นว่าตามความจริงเนี่ยเฮาสอบแท้เฮาสืบเรื่องอดีตลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนที่เก่งๆทั้งโตว่าที่กับเพิ่น ทางบ่ได้ดื้ออันต่อแล้วก็บ่มีผู้ใดสู่ ผีบ้าบัวเนี่ยหรอวะ อันนี้ออริแท้หลวงตาบัวนี่โอ้ มันบ่ลงง่ายๆนี่หรอ คือคือบ่มันอย่างว่ามันมันไม่ใช่หัวดื้อนะคืออยากได้เหตุได้ผลจากรู้จริงเห็นจริงทุกอย่างขั้นไหนว่าขั้นยังบ่ลงใจแล้วเอากันอยู่หันแล้วทั้งนั้นเนี่ยขั้นพันไหนลงย่อมรับย่อมรับทันทีเลยบ่มีดอกบ่มีอย่างอะไรนี่มาข้าง นี่เป็นอย่างนั้นเป็นนิสัย เพราะงั้นนั่งเถียงเพิ่นได้สบาย แล้วพาเนี่ยกลัวกลัวคนกลัวร้าย กลัวอะไรบ่มีเหตุมีผลมีแต่กลัวจับอะไรก็ไม่ถูกมือสั่นอยู่ คือลูกนก ถูกฝนนี่ ให้เล่าถึงสั่นให้มันสั่นอยู่ทางในพุ่นบ่ให้มาสั่นอยู่นอกเลยหรอ ทางนอกก็แสดงความองอาจกล้าหาญตามหน้าที่ของเจ้าของจัดอย่างจัดทำแบบปั๊บปั๊บปั๊บเลย โม่ว่าเป็นสั่นนี่ผู้ย่านย่านนี่ดี ย่านจนที่สลบแต่ไรก็มี เฮาก็ย่านทางย่าน ทางกิริยาภายนอกของบ้านของจักนี่เราว่าย่านนะ ทางในก็ย่านอยู่แล้วของเพิ่นเป็นผู้มีศีลมีธรรมกันนั้นนะบ่ย่านยังไงเว้ย ของเฮาย่านเฮาก็ย่านด้วยความมีศีลมีธรรมย่านด้วยความเคารพเลื่อมใสต่างหากบ่ได้ย่านแบบย่านเสือย่านสร้างแม่นบ่ล่ะ เฮาย่านแบบ แบบหิริโอตตัปปะ มีความเกลียดความสะดุ้งต่อบาปมีความเก่งความเคารพนับถือแล้วย่านอย่างนั้นต่างหาก เพราะงั้นถึงว่าย่านหลายก็บ่หลายว่า ถ้าว่าหลายมันก็บ่หลาย นั่น เนี่ยแมงมันมันยังไหนนี่ไหม อืม เอาลงไปนั้น ไม่บอกสิ่งเหล่านี้ได้
เอ่อกราบเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ การนั่งสมาธิทำไมชอบคิดสัพเพเหระเจ้าค่ะไม่ทราบท่านมีกุศโลบายอย่างไรคะ
นั่นก็แสดงว่าคุณน่ะมีสติ พอจะทราบเรื่องความเคลื่อนไหวของใจตนเองว่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในเวลาภาวนานะ
เจ้าค่ะ
บางรายแม้แต่ภาวนายังไม่รู้ว่าจิตมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มี ตามธรรมดาของจิตนั่นน่ะ มันจะคิดทั้งมันอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่มีสติไปจับไปสังเกตดูเราก็ไม่รู้ว่าจิตของเราคิดวุ่นวายเรื่องอะไรต่ออะไร จนกระทั่งมันหนักหนักมากระเทือนใจเราถึงจะทราบ ว่าเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนั้น ถ้าไม่ถึงกับความ หนักกระเทือนใจถึงขนาดนั้นแล้วก็จะไม่ทราบ ว่าตนคิดอะไรบ้างทั้งที่จิตมันคิดอยู่ตลอดเวลาของมัน นี่คุณก็เหมือนกัน เวลานั่งภาวนาทำไมจิตมันชอบคิดอย่างนั้นนี่เวลาไม่นั่งภาวนามันก็ชอบคิดเหมือนกันนะแต่คุณไม่มีสติคุณไม่รู้เวลามันคิดนี่คุณมานั่งภาวนาคุณมีสติคุณจึงรู้ว่ามันคิดอย่างนั้นนี่จึงได้ชมคุณว่าดีคุณยังรู้เวลานั่งภาวนาแล้วรู้ว่าจิตคิดเรื่องนั้นนี่นะบางรายมันมันนั่งมันก็ไม่รู้ด้วยนะมันทั้งขึ้นทั้งล่องว่า <laughs> เข้าใจไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
อืมก็เป็นอย่างนั้นนี่ จะไม่มันคิดยังไงก็ไม่ใช่คนตาย
เจ้าค่ะ
คิดเรื่องใดก็ให้รักษาสิ
เจ้าค่ะ
มันจะคิดในทางไม่ดีก็รักษาแล้วมันระวังอย่าให้มันคิดมันคิดในทางที่ดีเสริมในทางที่ดีเช่นพุทโธพุทโธเอาคิดไปบอกงั้นเลยนะ
เจ้าค่ะ
อย่าคิดเรื่องไม่ดีไม่งามอย่าคิดเรื่องนี้เหลวไหลเราเคยคิดมามามากต่อมากแล้วไม่ได้เป็นของดีของดีอะไรยิ่งกว่า คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆเอาคิดตรงนี้เนี่ยสิ่งมันดีนี่นะบอกเจ้าของนั้นนะ
เจ้าค่ะ
อืม มีความเข้าใจป่ะล่ะที่พูดนี่ อืม
ยังแปลกใจตัวเองนะเจ้าค่ะว่าทำไมจะต้องนั่งแล้วจะต้องคิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้คิดอยู่
ไม่ไม่ใช่ว่านั่งมันคิดยืนมันก็คิดนอนมันก็คิดเว้นแต่หลับเดินมันก็คิด ภาวนามันก็คิดไม่ภาวนามันก็คิดเป็นแต่เพียงว่าเราไม่มีสติ สังเกตรู้เท่านั้นเองถ้ามีสติมันก็รู้ทั้งมันยืนมันเดินมันนั่งมันนอนคิด ภาวนามันคิดก็รู้ จริงว่าคนรักษาจิต มีสติแล้วรู้ความเคลื่อนไหวของใจถ้ามีแล้ววันนี้ค่ำก็ไม่รู้จนกระทั่งมันโกยผลมาเป็นฟืนไฟเผาเจ้าของอยู่ถึงกับจะสลบสลายไปนั่น ก็ยังไม่รู้โทษของมันอีก เพราะมันมันคิดนี้ จนกระทั่งเผาเจ้าของจะเป็นฟืนเป็นไฟเป็นเถ้าเป็นถ่านไปแล้วยังไม่รู้โทษของมันนี่ นี่ก็เหลือเกินนะ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะใครๆก็ดีมันคิดไม่ดีให้หยุด จะคิดเรื่องผู้ใดก็ตามถ้าไปคิดเรื่องเขาแล้วเกิดความร้อนจากตัวเองแล้วให้หยุดทันทีนี่คือความไม่ถูก เรื่องมันผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ปีกี่เดือนเรามาปรุงขึ้นเดี๋ยวนั้นมาอุ่นขึ้นเดี๋ยวนั้นแล้วก็มาเผาเจ้าของเดี๋ยวนั้นให้ระงับเดี๋ยวนั้นเลยความคิดอย่างนี้ไม่เป็นมงคลหยุดเสีย เอาความคิดที่เป็นมงคลเข้ามาคิดแทนนั่นถึงเดียวเป็นคนฉลาดรักษาเจ้าของรับผิดชอบเจ้าของ อะไรจะไปเร็วยิ่งกว่าจิตเพราะฉะนั้นเวลาฝึกได้แล้วมันถึงรวดเร็วที่สุดเลย นี่ก็เคยพูดให้ฟังไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เวลาสิ่ง แทรกซึมที่มันฝังอยู่ภายในจิตใจนั้นมีมากๆมันเป็นส่วนยาพิษ มาศัพท์ของธรรมะท่านให้ชื่อกิเลสคำเป็นคำรวมๆคือเป็นสิ่งเป็นพิษนั่นแหละพูดง่ายๆสิ่งเป็นพิษต่อจิตใจ นี่ถ้า ปกติของมันน่ะมันจะคล่องตัว ในการทำงานบนหัวใจคนบนหัวใจสัตว์ มันจะคิดอะไรมันคิดได้อย่างรวดเร็ว แต่มันคิดเรื่องของกิเลสคิดเรื่องของฟืนของไฟนะของสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย มันคิดได้อย่างคล่องตัวรวดเร็วที่สุดไม่มีอะไรเกิน กิเลสที่เอาจิตเป็นเครื่องมือใช้คิด มันถึงรวดเร็ว ทีนี้เวลาเราฝึกมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึง สิ่งที่เป็นข้าศึกทั้งหลายนี้อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงถึงกับว่าหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจเลย ทีนี้เอาสิตั้งแต่เริ่มกิเลสอ่อนตัวลงธรรมะก็เคลื่อนไหวได้เร็วอย่างเหมือนกันนั่นนั่นตั้งแต่ก่อนกิเลสมันเคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดธรรมะติกระดิกไม่ได้ มันถูกมันเหยียบย่ำทำลายออก ท่านต่อมาต่อมาคือขาดมากๆเข้ามากเข้ามาเข้ากำลังของ ของทางด้านธรรมะนี่มีขึ้นสติดีขึ้นปัญญาดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนี่ กิเลสก็ช้าลงพอกิเลสขยับเท่านี้ทันแล้วพอกิเลสขยับเท่านี้ทันแล้วนอกจากทันแล้วยังไม่แล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้วนั่นฟังสิ ทันแล้วยังไม่แล้วฆ่าด้วยฆ่าด้วยมันเจ้ากิเลสมาจากไหนมันมาเกิดอยู่นั่งหนามันก็พังไปเหมือนกัน ตั้งแต่คนตั้งแต่สัตว์มีโคตรมีแส้ฆ่าไปฆ่ามามันก็หมดโคตรหมดแส้ได้ใช่ไหมนี่กิเลสมันจะมีโคตรมีแส้มาจากไหนก็มาเถอะถ้าลงฆ่าไม่ถอยแล้วมันก็ตายเหมือนกันเลยเข้าใจไหมล่ะนั่นที่จะขี้เกียจฆ่ามันนะถ้าฆ่าลูกมันแล้วแม่มันยังช่างเถอะแม่มันว่าเดี๋ยวว่านั่นแม่แล้วมันจะออกลูกมาอีกมาเอาเราอีกนะแล้วฆ่าหมดทั้งโคตรมันเลยนะให้มันเหลือ ทีนี้เมื่อ กิเลสมันหมดไปแล้วยังเหลือแต่จิตล้วนๆธรรมล้วนๆแล้วทีนี้กระดิกก็มีแต่เรื่องของอรรถของธรรมขึ้นกิเลสไม่มีจะมากระดิกเพราะอะไรเพราะมันหมดแล้วนั่นนั่นทีแรกมันก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเมื่ออ่อนลงไปแล้วห้าแหลกไปหมดไม่มีเลยเหลือทีนี้มีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละแสดงตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายลวดลายท่านแสดงทั้งหมดมีแต่ธรรมล้วนๆ จะเป็นกิริยาท่าทางเผ็ดร้อนขนาดไหนก็เถอะจะไม่มีกิเลสเข้าไปแฝงแม้นิดหนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะมันไม่มีในหัวใจท่าน ก็มีแต่กิริยาของขันธ์ขันธ์อันนี้เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือได้ทั้งสองอย่าง หนึ่งเป็นเครื่องมือของกิเลสเมื่อเวลากิเลสมีอำนาจกิเลสเอาอันนี้ไปเป็นเครื่องมือทำความชั่วช้าเรามองหลายเข้าใจ ทีนี้เวลากิเลสมันหมดไปหมดไปจนกระทั่งกิเลสมันแหลกไม่มีอะไรเหลือแล้ว เครื่องอันมืออวัยวะของเราทุกส่วนนี้ก็เป็นเครื่องมือของธรรมทีนี้ ธรรมแล้วท่านเอาอันนี้เราไปเป็นเครื่องมือประกาศศาสนาอย่างพระพุทธเจ้าของเราสอนโลกว่าไง ไม่เอาไม่เอาธาตุขันธ์ไปสอนจะเอาอะไรไปสอน ประกาศศาสนาว่าการสั่งสอนสัตว์โลกทั้งหลายนี้ตั้งแต่เอาขันธ์นี้เป็นเครื่องมือแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ยึดนะผู้บริสุทธิ์ เมื่อเรารู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วกิเลสก็ขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วก็มีแต่ ขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือของธรรมเท่านั้น แล้วท่านก็มายึดไม่ยึดในขันธ์ นี้จะแสดงหนักเบามากน้อยก็เช่นเดียวกับกิเลสมันแสดงตามความต้องการของมันที่เห็นว่ามันชอบใจแต่นี้เรื่องธรรมอันใดที่เป็นคุณงามความดีอันใดที่เป็นสิริมงคลอันใดที่ควรจะเด็ดจะเดี่ยวเพื่อผลมากอานิสงส์มากท่านจะกิริยาท่านจะแสดงมาเต็มเหนียวเดียวการแนะนำสั่งสอนอรรถธรรมก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหนักเบามากน้อยหรือเผ็ดร้อนขนาดไหนจะมีแต่เรื่องพลังของธรรมออกมาล้วนๆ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 กิเลสไม่มีแม้นิดหนึ่งเม็ดหินเม็ดทรายไม่มีเพราะมันตายหมดแล้วนั่นเข้าใจไหมล่ะอืม ก็มีแต่กิริยาของของธรรมพลังของธรรมที่ผลักดันออกมาให้ ให้ร่างกายของเรานี่เป็นเครื่องมือที่ทำงานนี้ทำไปตามพลังของธรรมเมื่อธรรมมีพลังมากกิริยาก็เข้มข้นกิริยาก็เข้มข้นเข้าใจไหมล่ะเมื่อ เมื่อเมื่อละว่าเวลาก็ได้วุ้ย เนี่ยได้ หมูต้องร้อยหูนี่ปากนี่ปากเดียวว่า มันก็ไว้อยู่เลย ยังไงล่ะพูดอะไรบ้างเข้าใจไหมล่ะพูดอะไรบ้าง เพราะเข้าใจจะบอกนี่เข้าใจบ้าง ต้องให้เข้าใจที่เป็นร้อยเอกเนี่ยไม่เข้าใจไม่ได้ กลับไปแล้วจะให้อีหนูนั่นหวดเอานะว่าบอกนะ แล้วว่ามาฟังเทศฟังธรรมไม่เข้าใจเลย ต้องเข้าใจ แล้วอย่าลืม ธรรมะเนี่ย เป็นเครื่องประกันหรือเป็นเกราะกำบังเราได้ทุกด้านทุกทาง ธรรมะเป็นของสำคัญมากจะเป็นคนจนคนมีคนโง่คนฉลาดขอให้มีธรรมเป็นเครื่อง พยุงใจเถอะคนเรา โง่ก็โง่น่าดูน่าชมน่ารักน่าสงสารเนี่ยฉลาดก็ฉลาดน่าเคารพบูชาจะเป็นคนมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็ตามน่าเทิดทูนถ้ามีธรรมเลยหากจะแสดงตั้งแต่เรื่องที่จะเป็นมงคลแก่คนทั้งนั้น ผู้ผู้มีธรรม นำออกแสดงเป็นผลเป็นประโยชน์แก่คน คนจนก็น่าดูน่าสงสาร คนมั่งมีก็น่าเคารพบูชาน่าอนุโมทนาสรรเสริญเนี่ย ถ้า ถ้าถ้ามีธรรมเป็น เครื่องพยุงใจ และใจนั่นแหละเป็นผู้ที่จะสั่งงานสั่งการทั้งหลายเกี่ยวกับวัตถุเงินทองเข้าของที่เรามีมากน้อยใช่ไหมล่ะที่จะไปช่วยสงเคราะห์โลกขนาดไหนขนาดไหนใจเป็นผู้ฉลาดด้วยอรรถด้วยธรรมนี่แหละจะนำไปปฏิบัติ นำสิ่งเหล่านี้ไปไปไปทำละทำประโยชน์แก่โลกด้วยความราบรื่นดีงามที่น่าดูที่สุดเลย ถ้าไม่มีธรรมแล้วโอ้ยอย่างว่า ส่วนมากมันก็ไม่พ้นมาเป็นอันตรายแก่ตัวเองก่อนอื่น คนอย่างคนที่มีมั่งมีเงินมากๆนี่มันลืมตัวนั่น ลืมตัวแล้วทุกอย่างมันจะทำไปได้ว่าถือว่าตัวมีเงินโดยไม่คำนึงว่าอันนั้นมันผิดอันนี้มันถูกไม่ได้คำนึงเอาแต่ความอยากเป็นประมาณนั้นนั่นแหละมันเสียได้คนเราลืมตัวตรงนั้นเพราะไม่มีธรรมนั่นถ้ามีธรรมแล้วไม่ลืมตัว อันใดที่เป็นประโยชน์แล้วทำอะไรไม่เป็นประโยชน์หยุดทันทีทันทีเลย อย่างนั้นเนี่ยอะไรที่จะให้พรนะ เห็นมากแล้วสองกันสามกัน ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติอระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง เอ่อหมู่เช้านี้ก็ได้พูดให้ฟังแล้วแล้วเรื่องไปมอบรถโรงพยาบาลเขามอบเรียบร้อยแล้ว โอ้ตั้งหลายเดือนสั่งกว่าจะมาถึง ไปมอบเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าวานนี้ที่ไปโรงพยาบาล
มอบแล้วหรือเจ้าคะ
เออมอบแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้เป็นของเรียกว่าดีเยี่ยมแล้วชาวเองเป็นคนพูดว่าอย่างนี้ไม่มี ไม่ว่าในโรงพยาบาลไหนไหนในกรุงในเมืองไทยเราเพราะเขาเขาห้ามเด็ดขาดไม่ให้ไม่ให้ส่ง รถอย่างนี้มาเขาจะต้องให้มาประกอบในเมืองไทย
อ๋อเจ้าค่ะ
ว่างั้นนะอันนี้เอามาประกอบเมืองนอกเสร็จหมดเรียบร้อยสมบูรณ์เต็มที่แล้วส่งมาเลย
ครบเลยนะ
เออครบหมดเลย เพราะฉะนั้นจึงว่าไม่มีดร.ชาวเราพูดเองก็เราไม่เคยเห็นนี่เราก็เชื่อเขาเขาเคยนั่นแหละเราไม่มีไม่ว่าจะโรงพยาบาลใดก็ตามมัน มีคันเดียวนี้เท่านั้นนะแล้วมันก็แปลก มันมัน มันเข้ามาได้ยังไงวะงั้น แล้วเวลาผมไปพูดกับผมก็พูดตรงๆแล้วก็ ก็เอาหน้าท่านอาจารย์เราไปขายเลย ไม่ว่าเข้ากระทรวงไหนก็บอกงั้น
เข้ามาได้เพราะบารมีของหลวงพ่อ
เข้าเข้ากระทรวงไหนผมก็เอาหน้าท่านอาจารย์ไปขายเลยเขาก็อนุญาตอนุญาตอนุญาตให้เลยแล้วก็เอาเข้ามาแบบนี้เลยทั้งๆที่ เขาเอาเข้ามาไม่ได้หรอเมืองไทยเราเอามาไม่ได้ว่างั้น
กฎหมายห้ามนะเจ้าค่ะ
กฎหมายห้ามขาดเลยแล้วเรามันเอามาได้ยังไงแล้วผมก็ผมก็แปลกเหมือนกันนะ
บารมีท่านอาจารย์
บารมีหลวงตา
เมื่อวานนี่ก็พูดอยู่ที่
เจ้าค่ะ
ที่ ฮะ
บารมีหลวงตา
ไม่เกิดพี่มึงเจ้าคนแล้วมึงเจ้าผมต้องมาซอยมาข่อยข่อยมีอย่างมีแต่อัน อย่างหลวงตาน้อยหันหมีส่วนตัว ไม่ได้นายหลังข่อยมีแต่น้อยหันหมีอย่างเดียว
แต่
เงินก็มีแต่เงินลูกศิษย์ลูกหา นะ
ประกอบจากต่างประเทศได้มาตรฐานนะเจ้าค่ะ
มาตรฐานทุกอย่าง เป็นพวกหมอที่เขามาดูเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าทั้งหมดนี้ยังทางนี้ยังไม่สามารถยังไม่มีปัญญาที่จะใช้ได้ให้ให้ได้รับประโยชน์ทั่วถึงตามที่มันมีอยู่มันจะต้องใช้ไปด้วยไปไปด้วยศึกษาไปด้วยตลอดไปว่าเออเพราะมันมีครบจริงๆนี่
ห้าแสนหรือเจ้าคะ ห้าแสนหรือเจ้าคะรถ
ห้าแสน นี่เฉพาะรถรถยนต์นะส่วนค่าภาษีนั่นเรียกว่างด ลดเอองดหมดเลยเว้นยกเว้นหมดเลย ไม่ได้เสียสักตังค์อ่ะ ถ้าถ้าเสียมันก็โอ้โหฟังเขาว่ามันขึ้นหกร้อย อะไรหกร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันเท่าไหร่มันเท่าไหร่ล้านนะ
สามล้าน
ฮะ
จ้ะ
ก็นั่นสิฟังสิธรรมดามันก็ต้องสามล้านแต่นี่ไม่ได้เสียละ พอดีพอพูดนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทั้งผู้อำนวยการทั้งพัญญาผู้อำนวยการเข้ามาพูดออดนั่นออดนี่โทเก่งนะไม่ใช่เล่นกันนะคารมเก่งเอาเงินแสนเอาไปได้สบายนะ
หรือว่าหลวงตาใจอ่อน เขาก็อ่อนเอา
อ้าวเราเอาเหตุผลนี้จะว่าอ่อนหรือแข็งเราฟังเหตุผลนี้เหตุผลเป็นของสำคัญจะทำสิมาอ่อนเขาคืนบ่ได้ดอกกับหลวงตาบัวนี่มาอ่อนเฉยๆให้นะผลไม่ได้ยามาอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ตีเท่านั้น เออ อันนี้มีเหตุมีผล มาพูดถึงเรื่อง
ผู้รับมอบก็ปลื้มใจแย่เลยนะเจ้าค่ะผู้ที่รับมอบก็ปลื้มใจดีใจแย่
ฮะ ปลื้มใจเลยเนี่ยเพราะเพราะมันดีจริงๆเราคิดว่าฟังแต่ว่าดรชาวพูดเองนะบอกว่าไม่มีรถยนต์อย่างนี้ในเมืองไทยไม่ว่าโรงพยาบาลไหนไม่มีว่างั้นเลย เพราะเขาห้ามเด็ดขาดกฎหมายข้อนี้ห้ามเด็ดขาดเลย แต่นี่ของท่านอาจารย์มันมีมาได้ยังไงนี่ที่ว่าไปละไม่ได้ยังไงก็ลูกศิษย์นั่นแหละแล้วก็ว่าโอ้ยผมเหมือนกับโลกเขาทั่วไปมันจะได้เรื่องอะไรวะกันก็ต้องยกบารมีให้ท่านอาจารย์เนี่ยยกลูกศิษย์นั่นแหละแล้ว
จริงๆเลยเจ้าค่ะ
ว่ากัน
บารมีของท่านแท้ๆเลย
พอเสร็จแล้วก็พูดถึงเรื่อง
ที่จะได้ช่วยประชาชน
เราก็พูดถึงเรื่อง ก็ทราบว่าที่นี่มี มีมูลนิธิด้วยใช่ไหมเราถามเพราะได้ทราบร้านที่ดีทำบอกว่าทางโน้นเขาพยายามหามูลนิธิให้ ให้โรงพยาบาลนี้ว่ามีว่างั้นเมื่อเราถามเขาบอกว่ามีมีเท่าไหร่แล้ววะ ว่ามี ล้านสี่แสน แล้วเขาก็ถามเราถึง เรื่องว่าโรงพยาบาลโน้นว่าหลวงพ่อได้หาให้ใช่ไหมบอกเราก็บอกว่าใช่ งั้นได้เท่าไหร่แล้วบอก ได้ล้านหกแสนกว่าแล้วบอก โอ้ทางนี้ได้ล้านสี่แสนกว่าถ้าได้มากกว่านี้สักหน่อยก็จะดีกว่านั่นเห็นไหมล่ะ เขาแยกเข้ามาตรงนั้นเลยล่ะ แล้วจะเอาเท่าไหร่แล้ววะก็ก็แล้วแต่เราจะจะเมตตาแล้วทั้งนั้นเอาให้แสนหนึ่งนะวะแล้วเอาขึ้นจะขยับขึ้นไปสิบห้าเที่ยววะทางโน้นสิบหกทางนี้สิบห้าไม่เป็นไรทางโน้นเป็นพี่ทางนี้เป็นน้องกันแล้วกันเราบอกมัน <laughs> แล้วพอพูดเสร็จแล้วมีคนหนึ่งมามาพูดอีกนะอ้าวของเราก็ได้สิบห้านะว่างั้นนะพอเราลั่นคำให้แล้วนะเราก็ได้สิบห้าแล้วนี่เมื่อหลวงพ่อก็มาเมื่อเป็นสิบหกนั่นก็เท่ากันโอ้ถ้าอย่างนี้เราถ้าเราทราบนี้เราจะไม่ให้เลยนะเราก็ว่างั้น <laughs> พูดเราพูดตลกก็เฉยแหละถ้าเราทราบนี้เราไม่ให้เลยนะวะ สุดท้ายก็ดูว่าจะสิบหกด้วยกันนะ หรือมันสิบหกด้วยกัน สิบหกคือว่าสิบหกแสน
ค่ะ
ล้านหก
ร้านหกเท่ากัน
ของทางโน้นเราล้านหกแสนกว่าเราล้านหกแสนสี่หมื่นได้
อ่า
อันนี้ล้านหก อันนี้เป็นทางพวกพ่อค้าพวกสมาคมต่างๆเขาช่วยนะ เขา มีหลายคนช่วยกันแต่ของเรานี่เป็นเราขอคนเดียวปากเดียวขอจับกับลูกศิษย์ลูกหาเลยเอามาเข้าเป็นกองทุนพร้อมกันกับสร้างโรงพยาบาลตึกโรงพยาบาลนี่นะพอตึกโรงพยาบาลเสร็จอันนี้ก็เสร็จไปพร้อมกันเลย
เจ้าค่ะ เงินทุนฉุกเฉินกับมูลนิธินี่ต่างกันใช่ไหมเจ้าคะ
ต่างกันเงินทุนเงินเงินทุนฉุกเฉินนี้เราได้ให้แต่ก่อนมันสี่แสนแล้วเมื่อสองสามวันนี้ไปให้อีกหนึ่งแสนเป็นห้าแสนแต่เขาก็ได้จ่ายไปหมดรู้ว่าเป็นไปไปแล้ว สองแสนแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ถามเขาว่านั่นมันยังเหลืออยู่สองแสนเราได้ให้อีกหนึ่งแสน
เจ้าค่ะ
ตอนที่เราไปประมาณสักอาทิตย์กว่านี่มั้งไปโรงพยาบาลอย่างนั้นเราไปที่ไหนเป็นเหตุที่นั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
มันทางเป็น <laughs> คิดดูตั้งแต่หมอโรงพยาบาลต่างๆนะเขาไม่เคยเห็นหน้าเลยเขายังมาแล้วมาได้ไงไม่เพียงไม่เคยเห็นกันมาเราก็ได้ยินชื่อยินเสียงแล้วมาตามชื่อแหละว่าแล้วก็ว่าเรามาเรามาว่าสิมามาขอนั้นขอนี่อ๋อขอก็จะให้ก็ว่าให้เลย แล้วตกลงก็ให้ด่าไปเลยเดี๋ยวนี้นะอืมทางนี้ก็ให้ทางนู้นก็ให้ให้เรื่อยๆแล้ว แต่ทาง โรงพยาบาล สร้างคอมนั่นให้หมอเขาทางโรงพยาบาลเขาสั่งเอง เครื่องอะไรก็ตุ้มหัวใจอะไร ส่วนเครื่องอันนี้เครื่องวัดเครื่องตรวจ เลือด ตรวจอะไรน้ำตาลในในเลือดหรืออะไรที่เขาพูดนั่นน่ะและไตเหล่านี้ เขามาขอให้ให้เราเป็นคนสั่งเราก็เลยเออถ้างั้นจะจัดการเองเนาะจัดการก็คือว่าเราไปมอบให้โรงพยาบาลนั้นอุดรได้ไปจัดการให้หนึ่งเราไม่จัด <laughs> ไปมอบให้ผู้อำนวยการจัดให้และในนามของเราว่าเป็นผู้จ่ายเงิน ทั้งสองเนี่ยเราจะจ่ายให้เราบอก แต่ก็ยังไม่ได้ทราบราคามันหาจะทราบนะ อะไรนี่นะ